สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องเนาะพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นเสาร์วันเสาร์เนาะครับเนาะ ของวันที่แปดมีนาพี่น้อง นะครับสองห้าหกแปดพี่น้องนะครับ ผลงานลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ก็ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็คงสิทราบดีกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เขาบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาพี่น้อง นะครับ แต่ว่าลูดจับคู่จังได้กับเขาลูดกับเขาคือเก่าพี่น้อง นะครับเจ็ดอาจารย์ก็มีอาจารย์หลุดมีอาจารย์เข่าพี่น้อง นะครับ อาจารย์ใดที่เพิ่นบ่เข่าอาจารย์ใดเพิ่นที่หลุดเพิ่นก็แก้ไขปรับปรุงฟ้าว ปรับปรุงฟ้าวแก้ไข ทันทีทันด่วนพี่น้อง ฟ้าวเอามานำเสนอพี่เสนอน้อง ในที่สุดปู่ทั้งหากะส่งมาให้เรียบร้อย พอใจดีกะสิเอามานำเสนอพี่เสนอน้อง ให้พี่น้องได้พิจารณากันนะครับพี่น้องมักจังค่อยจัดเด้อขัดจังค่อยผ่านได้พี่น้อง นะครับ เนาะ พอมีผู้ใดบังคับเนาะพี่น้องเนาะแนวทางมีเขามีหลุดทุกสำนักทุกอาจารย์บ่มีอาจารย์ใดการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนบ่มีพี่น้องนะครับ เป็นแค่สูตรเป็นแค่ตำราเท่านั้นที่จะชี้วัดให้พี่น้อง นะครับ เป็นโตมาหรือโตอยู่พี่น้องนะครับเนาะสำหรับแนวทางพ่อใจดีนะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางก้าวหน้าพี่น้องบ่ถอยหลังบ่อยู่หม่องเก่าพี่น้อง ถ้าถอยหลังกับอยู่หม่องเก่านี่คือว่าเฮานี่จบพี่น้อง นะครับแนวทางพ่อใจดีคือเดินหน้า เดินหน้าสู้ เดินหน้าก้าวหน้าหาความสำเร็จเท่านั้นพี่น้อง นะครับไม่อยู่ที่เดิม บ่อยู่หม่องเก่า ไม่ถอยหลัง บ่ขึ้นหลังพี่น้องนะครับพ่อใจดีก้าวหน้าหาความสำเร็จพี่น้อง ก้าวหน้า หาชัยชนะเด้อ นะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวมาใส่วันที่วันทางกันก่อนก่อนสิไปพบกับปู่มงคลเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นใส่วันที่ก่อนเด้อ วันที่ สิบสองเด้อพี่น้องเด้อวันจันทร์วันจันทร์ที่สิบไม่ออกนะครับ วันจันทร์ที่สิบไม่ออกเป็นวันสตรีสากลของ ประเทศลาวเด้อ ออกวันที่สิบสองมีนาคมนะครับ มีนาคม เด้อ สองห้า หกแปดนะครับ นี่พี่น้อง สองห้าหกแปดนะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลนะครับผมลาวพัฒนาปู่มงคลเด้อ ลาวพัฒนา อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่สิให้กำลังใจ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้น นะครับเนาะลาวพัฒนาปู่มงคลเด้อ ปู่มงคลนะครับ นะครับผม มาเบิ่งปู่มงคลพี่น้องวิ่งบนล่าง นะครับเนาะ ปู่มงคลเพิ่นวิ่งบนล่างเพิ่นวิ่งหยังพี่น้องนะครับมาเบิ่งกัน วิ่งบนล่าง วิ่งบน ล่าง นะครับ ปู่มงคลวิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างหกกับเจ็ด พี่น้อง หก เจ็ดพี่น้อง นะครับหกกับเจ็ดพี่น้องครับ นะครับแนวทางเพิ่นสิเป็นยังไงเดี๋ยวจังมาพิจารณากัน ใส่สีตีไข่ให้ปูกัน นะครับ ให้ดูสวยงาม นะครับให้ดูสวยงามพี่น้อง นะครับ มาเบิ่งการจับคู่พี่น้องการจับคู่เนาะของปู่มงคลเพิ่นจับคู่ยังให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาได้พี่น้องเด้ออยู่ที่พี่ที่น้องเท่านั้นที่สิ เป็นผู้ให้คำตอบ เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องปู่มงคลจับคู่เนาะนะครับ หก สาม หก เจ็ด หก แปด หก เก้าพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับชุดที่หนึ่ง ถึกตาถึกใจพี่น้องบ่นะครับ ถ้าถึกตาถึกใจจัดได้เลยพี่น้องเด้ออย่ารอ นะครับเสียเวลา นะครับมาเบิ่งชุดที่สองของปู่มงคล นะครับเจ็ด สี่ นะครับ เจ็ด หก พี่น้อง เจ็ดแปด นะครับ เจ็ดเก้า นะครับนี่คือแนวทาง นะครับของปู่มงคลจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะครับงวดประจำวันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ จับคู่หกสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้าพี่น้องนี่คือแนวทางนะครับเนาะ ของปู่มงคลมักกะจัดขัดกระพานนะพี่น้องนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ